สวัสดีครับตอนนี้ช่องน้องมาวินครอบครัวตัวนะวันนี้เรามาเล่น Roblox นะผมแบบกินสลามเพื่อเติบโตนะมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย นี่เหมือนให้เราเรียกว่าอะไร กินสลามไปเรื่อยๆเพื่อโตแล้วก็ไปด่านต่อไป โอ้ยดูในนี่ตังอันดับมีคนแบบโอ้โหเป็นแสนอะ โอเคอันนี้เราก็กินสลามไปเลย อุ้ยระวังระวัง อย่าโดนกินครับมีแต่คนโหด ใจเย็นหลบก่อนเอ้ยเราไปกินคนเก้าร้อยกว่าเลยนะ สวยวิระวัง ระวังตัวสามพัน โอเค เดี๋ยวเล่น play safe ก่อน กินสิ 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 โอเค เรียบร้อย อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย ได้ตังค์ เดี๋ยวรับของก่อน โอเค อุ้ยสามพันแล้ว กินตัวสามร้อยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรา อุ้ยใจเย็นนะอุ้ยตัวสองหมื่นเจ็ดมา หลบก่อนละกัน โอเค อุ้ยตัวสองหมื่นใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่พี่พี่ใจเย็น โอเค เล่นแบบ safe ก่อนละกัน โอเค ไปครับ จะกินตัวพัน ไอ้สองพันกัน ระวังหลัง โอเค โอเค ยังไง ยังไง โอเค เรียบร้อย อุ้ยฝั่งนู้นโคตรโหดอะ โหดจัด เดี๋ยวนี้คืออะไร อ๋อ แป๊บ ต้องระวังนะ ด่านนู้นต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ ไปไม่ได้หรอ อ๋อ โซน วี ไอ พี เข้าใจละ เดี๋ยวรีบกินตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไป มีคนโหดตอนนี้ โอเค ระวัง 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 กลับ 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 กลับก่อน กลับก่อน โอเค กลับก่อน โอเค ปึ๊บ โอเค ใจเย็น ใจเย็น play safe ก่อน โอเค ปึ๊บ สวย ใจเย็น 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 ค่อยๆเล่นครับ ต้องหลบ หลบ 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 ต้องหลบแบบดิจิตอล โอเค รับของ โอ้ย เดี๋ยวดูก่อน ว่าเขาจะเล่นยังไง โอเค เราอยู่ห่างๆไว้ก่อน โอเค ไปครับ เอ้ย เจอแล้ว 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 ไปไหน โอเค โอเค ไปครับ ไปครับ สองหมื่นแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ผมเป็นอันดับหนึ่งครับ สองหมื่น สองหมื่นสอง โอเค ไปไปไป กินกินกิน โอเค สองหมื่นห้าแล้ว ตอนนี้เหมือนจะใกล้สองหมื่นห้าแล้ว โอเค เฮ้ย หมื่นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปกินตัวหมื่นหนึ่งก่อน งั้นตัวหมื่นหนึ่งอาจจะขึ้นมาเป็นตัวสองหมื่นที่เกินสองหมื่นห้าได้ ฟึบ เฮ้ย เดี๋ยวกินตัวหมื่นหนึ่งก่อน โอเค กินสิ โอเค เรียบร้อย สามหมื่นแล้ว กินตัวหมื่นห้า กินตัวหมื่นห้า ตัวหมื่นห้า ตัวหมื่นห้า โอเค เรียบร้อย ไปตัวสองพัน โอเค อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็น ไปสิ ไปสิ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวตัวเจ็ดพัน ตัวเจ็ดพัน โอเค ไล่ตัวเจ็ดพันก่อน โอเค ไปครับ ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ไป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  เดี๋ยวกินตัวอื่นก่อน ตัวสามพันอะไรเงี้ย โอเค ถึงไหม ฟึบ โอเค โอเค จะหกหมื่นแล้วครับ ไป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  โอกาสที่จะกินตัวหมื่นหนึ่ง ตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว ใจเย็น ใจเย็น ฟึบ โอเค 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 เรียบร้อย แล้วก็มีตัวหมื่นสามอีกตัวหนึ่ง โอเค ไปครับ ไปครับ ไปไปตัวหมื่นห้า ไปครับ ไปกินตัวหมื่นห้า อุ้ยสองหมื่น เอาไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนไปไหนไปไหน โอเค ไปไหนล่ะตัวสองหมื่นไปไหน โอเคค่อยๆไล่ ค่อยๆเล่นค่อยๆไล่ครับ โอเค เรียบร้อย โอเค หุยแสนหนึ่งแล้ว แสนหนึ่งนะครับแสนหนึ่งแล้ว หุยมีตรงนั้นตัวใกล้หมื่นแล้ว ต้องรีบไปกินครับไปกินตัวหมื่นหนึ่งก่อน โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวตัวแปดพัน โอเคเรียบร้อย นี่คืออะไรอ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่าไปโหมดอื่นก่อน เดี๋ยวลองไปดูโหมดอื่น โอ้โหอันนี้คือโหมดอื่นโอ้โหมีแต่คนโหด โหดเกินไปแล้ว หุยหุยเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นตัวเก้าหมื่น กินตัวเก้าหมื่น อุ้ยมีคนหนึ่งเอ็มด้วย โคตรโหด โหดจัด โหดจัดโหดจัด อุ้ยใจเย็นสามแสนสามแสน ตอนนี้สามแสน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็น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  ใจเย็น โอ้โหเรียบร้อยตายอ่ะ โอเคไป ไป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  ไปครับเล่นต่อเล่นต่อ อุ้ยสองพัน โอเค ไปครับเก็บครับเก็บครับ หนีก่อนหนีก่อนโอเค โอ้โหตุยอีกแล้ว เดี๋ยวเริ่มเล่นยากครับ อุ้ยพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งโอ้โหอ๋อ ใจเย็นใจเย็น โอเค ฟึบฟึบฟึบ โอ้โหตุยอีกแล้ว โหดเกิน ไปครับเก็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 บ โอเคโอเคโอเค ไปครับไปครับ ไปครับ เดี๋ยว ไปอุ้ยสองพัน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  สองพันครับสองพัน เรียบร้อยโอเค ฟึบพี่สี่พันแล้วสี่พัน ใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยตัวสองพันตัวสองพัน โอเค อุ้ยใจเย็น ตัวสองหมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ ใจเย็นเย็นใจเย็น ไปไปไป เฮ้ยตัวสี่ร้อยตัวสี่ร้อยกินตัวสี่ร้อยกัน โอเค ไปทางโน้น โอเค ไปครับไปครับ อุ้ยนี่มีเต็มเลย โอเคโอเค อ่ะไปไปไป โอเคเอ้า พับพับ อ๋อคือเล่นแบบทีมนี่หว่า เล่นแบบทีมเดียวกันครับ เฮ้ยกินกินตัวห้าพันตัวห้าพัน โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเกมหลักก่อน แล้วมันเปลี่ยนลายได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง skin โอ้สามารถเปลี่ยน skin ได้ครับ เดี๋ยวเอา skin นี้ดีกว่า โอเคใส่ skin นี้เลย เฮ้ยระวัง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  ระวังระวัง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ ฟึบเอ้าโอ้โหไม่เห็น ไปไปไป เอาแล้ว ไล่แล้ว โอ้โห ไปครับ ไปครับ โอเค ไปไป โอ้ยพันหนึ่ง โอเค กินตัวพันหนึ่งกินตัวพันหนึ่งกินตัวพันหนึ่ง โอเค มีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อุ้ยสองพันสองพัน สองพันสองพันโอ้โห มีคนเอาของสองพันไปแล้ว เราก็รอตรงกลางเลยว่ะ ตรงกลางมันมีของดีเยอะครับ ไปครับ ไปครับ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นสามพันห้าใจเย็น โอเค ไปก่อน ไปก่อน อุ้ยหกร้อย โอเค เอาโอเค โหตัวหกพัน เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่มใจเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอเค ไปไป ไปครับ ไปครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตุยอีกแล้ว โอ้โห เล่นยากจัดเลย ไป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  ไปครับ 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 โอเค โอเค ใจเย็น ใจเย็น ครับ โอเค ฟับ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  ไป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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเค ปึ๊บ โอ้โห ตุย อีกแล้ว ไปครับ ไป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  โอ้โห ตุย ไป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 เล่นต่อ เล่นต่อ เล่นต่อ ครับ โอเค หุ้ยสองพันสองพันสองพันสีทองครับสองพัน ไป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  ไปไปไป ครับ โอเค ไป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  ให้ตัวพันหนึ่งตัวพันหนึ่ง ตัวพันหนึ่งครับ ไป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  ยังไงยังไง ยังไง โอเค เฮ้ยหมื่นหนึ่งแล้วจะหมื่นหนึ่งแล้ว อันนี้พลังเราจะหมื่นหนึ่งแล้วไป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  หมื่นหนึ่งยังหมื่นหนึ่งโอเค ตัวห้าร้อยตัวห้าร้อยตัวห้าร้อย โอเค โอ้ยสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบโอเค ตัวหกพันตัวหกพันตัวหกพัน โอ้ยใจเย็น โอเคโอเคไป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  โอเคโอเคโอเค ไปครับ เราต้องรักษาระยะห่าง ฟึบโอเคสวย ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะจะตุยจะตุย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคไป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  โอ้โหโอ้โห ตุย โอ้โห จบเลย ไปครับไปครับ ไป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 อุ้ยระวัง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  ระวังโอ้โห ไปครับไปครับ โอ้โห เก็บของก่อนเก็บของตรงกลางครับ ไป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  เย็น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  ครับครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไว้ต่อ อี พี หน้าแล้วกันโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องน้องมาวินครอบครัวโตนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ